สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดปลาไหลเด้อครับผม วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาไหลครับผม ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วครับผม มีใบกะเพราครับผม กระชาย พริกหยวกแดง แล้วก็พริกไทยอ่อนครับผม นี่จะเป็นพริกแกงผัดเผ็ด ที่เป็นแบบสำเร็จนะครับ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับผม เริ่มจาก ตั้งกระทะให้ร้อนครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปครับผม ใช้ไฟร้อนได้ เราก็รอจนน้ำมันหมูเดือดนะครับ พอน้ำมันหมูเดือดได้ที่เราก็ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงไปครับผม ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆครับ จนพริกแกงมีกลิ่นหอมครับ ผัดเคี่ยวไปเรื่อยๆครับผม ก็จะมีกลิ่นหอมครับผม พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาไหลลงไปครับผม ปลาไหลที่เราได้มามื้อนี้เราจะเลือกเป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าจะเฮ็ดให้สุกง่ายครับผม ผัดไปเรื่อยๆให้พริกแกงกับเนื้อปลาไหลเข้ากันครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผม เราก็จะให้แบบว่าพริกแกงกับเนื้อปลาไหลเข้ากันให้ดีที่สุดครับ ใส่น้ำเปล่าไหมแก้วกู น้ำเปล่า น้ำเปล่า นี่ครับผมเติมน้ำซุปไปนิดหน่อยครับผม แล้วก็เราจะแบบตุ๋นไว้จน ให้เนื้อปลาไหลสุก ได้ที่นะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับผม มันก็จะมีกลิ่นหอมของพริกแกงออกมานะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆจน เกือบ ให้น้ำแทบจะแห้งเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่กระชายพริกหยวกแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับลงไปครับผม มีเครื่องผัดเผ็ดเครื่องป่า นี่ครับผมสีสันก็เริ่มจะ น่าทานขึ้นมาทันทีครับผม นี่ครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำซุปอีกนิดหน่อย เด็ดใบมะกรูดลงไปครับผม ครับ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆครับผม ปลาไหลก็เริ่มจะสุกเปื่อยได้ที่แล้วครับ เราก็จะเติมเครื่องปรุงครับผม เริ่มปรุงรสชาติโดยใส่รสดีครับ ที่แล้วก็น้ำปลาครับผม น้ำมันหอยนิดหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ แล้วก็ ตามด้วยผงชูรสครับผม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับผม นี่ครับ ปลาไหลก็สุกได้ที่ปรุง รสชาติเรียบร้อย การปรุงรสชาติอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ เราอยากได้รสชาติใดก็ปรุงครับผม พอรสชาติที่เราต้องการแล้วก็ใส่ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับผม สูตรครัวพ่อบ้าน ชาแนล ครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผม